กระปุกปกติหั่นล่ะบ่ปกติแปลกหัวบักแข็งหนึ่ง
อืมเบิ่งมันเอาหัวเป็นอาวุธเดี๋ยวนี้ เอาอัน
เติงเซฟันเจ้ากะสิฮักบ่จักครับ
แมนอยู่
อ่ะตอนนี้คือยายตุ่นกำลัง บอย
ไปเอาอันนั้นนะลูก
บอยชิคเก้นต้มไก่
อันนะ อันไปเอาใบอัน
อืม
ใบมะกรูดให้แม่หน่อยไป
แล้วมะกรูดเป็นแบบไหนเหรอ
ใบมะกรูดจุดต้นใหญ่นั่นไง มันมาบ้านเรานะ
ข่อยบ่ฮู้จักเขาบ่ไป
ให้พ่อเอาให้
นะคะ
บอกพ่อเอาใบมะกรูดให้แม่เจ็ดแปดใบ
แบบนั้นเลยบ่ พ่อ เอามะกรูดให้แม่ในใบมะกรูดเจ็ดแปดใบเพิ่นว่า
ฮะ
เจ็ดแปดใบใบมะกรูด
เอาดิ
อันนี้คือ พ่อกำลังเก็บสายยาง เอ้ย สายไฟ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่รกๆ
ไม่ลกนะ
วัฒนาสร้างเองเมียนเอง ไม่รกอะไรล่ะ ใช่ละไม่อันนั้นดิ ไม่ตัดดิ ไม่ตัดอยู่หลังบ้านบ่
ไม่ตัดอยู่
ไม่ใช่
ออกความอยู่นี่ตัว ชี้พวกเชือกบ่ ว่าเอานี่ถึงถึงอยู่ ทุกเตี้ยๆก็ถึง
<laughs> เห็นดากนะคะทุกคนนี่ดาก นี่คือง่ามดากนะคะ <laughs> นี่จะส้มเตี๋ยวๆเอามาถึง บะกูดหลายๆหน่วยมันนะ
อ่ะ
เอามาอีกนะ หอดกับมีความหอมยังเลยหรือเปล่า
ที่ทอดบ่ ไปไกลๆมันบ่
สิต้มไก่ หอมอยู่น้อยนึง นี่คือหน้าตาคนน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโล <laughs> เอาล่ะ เอาวิธีการล้างเลยนะคะ <laughs>
ไปบิดไปปิดลงหมอเลย
เลยบอก เอาใส่ลงไปเบิดบันไดบ่ยาย
ผมจะที่จะว่า
ฮะ
เดี๋ยวพี่รักจะว่า
ไผไผสิว่า
มันมีทั้งกลางทั้งหยางเด้เด็ดเต็มดอนใบมันน่ะลงให้หมดบ่ต้องสีกออกหยางลงหมดไปลูก
ตอนนี้ก็จะต้มไก่แบบเก่งๆนะคะ เพราะมีลูกเขยมากินน้ำย่านลูกเขยบ่บ่แซ่บบ่ยาย
อ๋อย้อนเพราะว่าเฮาเฮ็ดกันอายโพด บ่เฮ็ดให้พ่อกินผู้เดียวมันบ่คืนยาก
<laughs> เอาบักกูดนำอยู่บ่มีหน่วยหน่อยๆอยู่เด้
บ่ เอ๊ะกระทะใบนั้นน่ะกระทะใบ
ใบไหน
ใบบางคู่อะอยู่ไหนลูก
เออเจ็บ ค่อยล่างแล้วค่อยหอยพุ่นเด้
แม่นใบบางอันตัวเป็นสังกะสีแข็งๆหนา
ก็หอยอยู่หันแล้วค่อยล่างแล้ว
บอก เอามาให้แม่
เอาใหญ่
แม่คือบ่เห็น
ถ้าค่อยเห็นให้จักบาท
ไอ้เห็นก็หายก็ไอ้กบาทที่เอาใส่ไปแล้ว
<laughs> อ่ะใครว่าข่อยสิคืนร้อยกว่าบาทบ่คืนนะ
บ่เห็นเลย
อยู่หันละ
ดูไหนจะเห็นหมดแล้ว
ที่มีสองหูหันบ่
โอ้เดียว
หึ
โอ้เดียวแต่ว่ามันเป็นบางๆน่ะเป็นสังกะสี ที่แม่เอาไว้ขัวไว้หยังน่ะ อยู่ข้างในเลยค่ะ
มีบ่แม่นบ่ห้องบางนี่
ไม่ใช่ตัวนี้นะทอด
มีคนมาขโมยแล้วบ่จัก
อืมเอาไปเห็นที่ ขัวแห้งแล้ว นี่มันตัวทอดถ้ามัน
นี่บ่
ไม่ใช่
บ่แม่น
เอากระเทียม
อ่าตอนนี้ คุณตุ่นกำลัง
สารบน
สารวนสนธยา
อุ่นอัว
อ่า แกะมักเทียม
ซื้อระบองหัวอันอันน้ำมันพืช
ย่างดู
ซื้อน้ำมันพืช
โลตัสบ่
อ้าวแฟนไปวัด
พี่มันเอามอเตอร์ไซค์ไป
แฟนไปวัฒนกิจไม่ได้อะไรมาบ่
พัฒนกิจปิดแล้วนะยายหกโมงต้องเปิดออกไปหกโมงสิบนาทีแล้วเด้
บอก
ปิดแต่หกโมงปีเขาก็ปิดแล้ว พอได้แต่ไข่มา ไข่พออรู้ไหม
บอกเท่าไหร่
ทรงเดชร้อยหนึ่ง
เออ ซื้อกับพ่อทรงเดชนั่นแหละคนบ้านเรา
อืม
แกก็น่ารักอยู่
เอา ซื้อย้อนน่ารักบ่เด้อ
มากับพี่เราน่ารักก็เป็นญาติกัน
บ่
เราก็ยังเซินเข้าไปงานแต่งพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
บ่มีใครไปจักคนบ่
ไผ่ใบข่อยดิดิ
เอาบ่จะไปอยู่บ่
ข่อยเอาจะสวยไปดูพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยยิ่งสวย
บ่อืม
คนไปเยอะป่ะเซมกับลุงประหยัดก็ แบบว่าเพิ่นก็รับแขก คนรับแขก
เป็นญาติกันบ่ป้าเซมกับลุงประหยัด
เอาก็เป็นผอด้วยกัน
โอ้
เป็นเพื่อนกัน
พอโรงเรียนเดียวกันบ่
ผอแม่โรงเรียนแม่เอาวันนี้ อันน่ะอันอันเอามากอันเขือเทศมาให้แม่ในตู้เย็นจักหกเจ็ดหน่วยไป
อ๋อหกเจ็ดหน่วยบ่
อืม
อันนี้ก็ว่าซื้อมาแล้วให้มันแบบว่าเป็นระเบียบวินัยนะคะ แต่มันก็ไม่เป็นระเบียบวินัยอะไรทั้งสิ้น
มันก็ดีขึ้น
อืม ราคาสามพันห้าร้อยบาท สามพันเท่าไหร่นะสามพันเจ็ดบ่
สามพันแปดของแมว
สามพันแปดเออของป้าแมว สามพันแปด บักเขือเทศกับสิเน่าบ่ล่ะ
เออก็ขึ้นที่ขึ้นไฮ
อือหือ เราจะทำการล้างนะคะ หนึ่งลูกเราใช้น้ำหมดไปประมาณ ห้าลิตร เน่า นี่มันก็เน่า ลูกมันดีไม่มีเลยมีแต่เน่า
เออถ้าเน่าแล้วก็ไม่เอามันดีแล้ว ถ้าเน่าแล้วทิ้งซะ วันนี้ลงนะไม่ต้องเจอ วันนี้ลงนั่งเป็นร้านด้วย
ทิ้งลงไหน ดีอยู่ลูกเดียว เบิดถุง เชียเบิดถุง
ดีลูกเดียววะ
<laughs> ดีลูกเดียว
เออลูกเดียวก็ใส่ลูกเดียวให้มันสีแดง
เหรอ ใส่หย่อนสีซื่อๆติ
เออให้มันมีสีสัน
จิ้มลงนี่บ่
เออ
แม่มีกระทะหล่นด้วยนี่
นั่นแหละเอากระทะขึ้นมาล้างหน่อย
โอ้ย บ่หนาถ่วงเลย <laughs> ยำยำยำ อ้อไฟติดแล้วนะคะ โซล่าเซลล์ เซลล์โซล่า เอาได้เลยวะ ไม่ยากเว้ย มืออื่นจะเอา ต้มไก่แซ่บๆเฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วต้มเฮ็ดแจ่ว คุณเด้ บาทนี่ซื้อน้ำมัน บ่มีอีหยังเลยดอกแปดนาทีครึ่งละ บ๊ายบายนะคะทุกคน